สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บวินวัก Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยางของน้องแมงทับพลูค่ะ อันนี้ก็คือเจ้าของวันเกิดกำลังทำอะไรเนาะ กำลังทำไฟกันค่ะ
จัดระบบไฟอยู่ครับผม
จัดระบบไฟเพื่องานนี้โดยเฉพาะ <laughs> อันนี้ก็พี่เจนจิลาเนาะ อันนั้นก็เป็นคุณย่าคุณป้าของน้องแมงทับพลูค่ะ ที่มาร่วมงานวันเกิดและก็พรุ่งนี้เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ <coughs> สวัสดีค่ะ
ช้าง เจอช้าง
ไม่ทำ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู หั่นหมูกันนะคะ
ตึงไว้นะคะเนาะ มาแล้ว มาแล้ว เอามือไปนี่นะคะ เอาขึ้นแล้วนี่ ขึ้นแล้วนี่ อ๋อ มีประแจแล้วนี่
อันนี้ก็พี่จันหอมนะคะ พี่จันหอม
ค่ะ สวัสดี
พี่จันหอมมาแต่ไหนคะ
จันหอม Channel นะคะ
พี่จันหอม Channel เนาะ
ค่ะ ขอบคุณ นี่ช่องอะไรบอกเลย FC อยู่ที่ 90 คนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ช่องสาวลาวพาแซ่บ เป็นวัก Channel ค่ะ
เนาะ ไปมุงหลังคาให้กันเด้อจ้า FC จ๋านะคะ
ค่ะ มาหัดทำ YouTube เป็นน้องใหม่ค่ะ
พี่มอมแมมหัวล้านว่าซ่านนะคะ นั่นว่าแล้วนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปจิ้มผิดนะคะ จิ้มออก
ไปถ่ายตรงนู้น
ได้หมด ได้หมด ถ่ายไหนก็ได้ คนห้าม
เป็นหั่น
ได้ค่ะ แต่ไปย่างกินหมูนั่นมันจะเป็นอันนี้ก็มันจะเป็นแดง ก็เป็นหมู
ตรงเนี้ย
เป็นฟัก เป็นอัน
อันนี้ก็เป็นคุณยาย เดี๋ยวจะพาทัวร์ในครัวของน้องแมงทับพลูนะคะ เพื่อเตรียมของทำกับข้าวตอนเย็นค่ะ โอ้ อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวใหม่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวใหม่ สวยมากเลย ขาวสวยมากเลยค่ะ อันนั้นก็เป็นพี่สาวปานนะคะ สาวปานพี่แดง อันนี้ก็คือช่างไฟ ช่างไฟมาแต่ไหนคะ
มาจากบ้านแมงทับพลูครับผม
ช่างไฟมาจากบ้านน้องแมงทับพลูค่ะ
ไม่ใช่ช่างไฟครับ มาช่วย
มาช่วยน้องแมงเนาะ
ช่วยเก็บสายครับ เดี๋ยวเดินไปเดินมาเดี๋ยวสะดุดล้มครับ
ช่วยน้องแมงทับพลู อันนี้ก็เป็นญาติๆ ของน้องแมง
เอาดิ มันต้องมีวางอีกอะ
ตรงนู้นก็กำลังทำอาหารกันอยู่ค่ะ ตรงนี้กำลังจะอบหมูนะคะ กำลังจะอบหมูหามทั้งสองสามคนเลยค่ะ ดูวิธี ใหญ่ ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากๆ เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องของขวัญเนาะ ไม่รู้ว่ากล่องของขวัญ เป็นกล่องของขวัญของใครเนาะ น่าจะเป็นของน้องแมงทับพลู กล่องใหญ่ๆ สวยๆ นะ อันนี้คือของขวัญของน้องแมงตอนเย็นนี่นะคะ ใหญ่มากค่ะ ทำเพื่อข้าง ช่างตั้มค่ะ กำลังทำอาหารอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านน้องแมงทับพลูนะคะ จะมารีวิวห้องน้องแมงทับพลู เพิ่นล็อกไว้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็นของสวนยางหน้าบ้านน้องแมงทับพลูค่ะ <coughs> ส่วนอยู่บนรถก็เป็นญาติๆ ของน้องแมงที่มาจาก สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่มาแต่ไหนคะ
มาจากอุดรค่ะ
คุณแม่มาจากอุดรเนาะ คุณ สวย สวยทุกคนเลยค่ะ
มาจากอุดร
อันนี้ก็มาจากอุดรเนาะ คุณแม่เป็นไรคะ
เป็นย่า
เป็นย่าเนาะ อันนี้ก็คือเป็นย่าของน้องแมงทับพลู อันนี้ก็
เป็นป้า
เป็นคุณป้าของน้องแมงค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลาวพาแซ่บ ชาแนลด้วยนะคะ ขอลงคลิปนี้ไว้เท่านี้